หลังจากที่เราได้รับภารกิจจากท่านเทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว ตอนนี้ก็มีผู้คนหลากหลายย้ายเข้ามาแล้ว จากพื้นที่โล่งๆ ก็กลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ไม่รู้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะสามารถนำพาผู้คนกลับได้มาครบหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันต่อเนี่ย ฝากกดไลค์ให้เราคนละ1ไลค์ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเราก็ไปรับชมกันต่อเลย วันที่ 21 เรานำบูปินน้ำตกของท่านเทพธิดามาวาง อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ว่าต่อไปนี้เนี่ย เวลาจะวางอะไรก็หาที่วางค่อนข้างที่จะยากแล้ว แต่ว่าตรงมุมนี้น่าจะสวยนะคะ แล้วเราก็มาซื้อแกะร้านลุงจิม จากนี้คอกสัตว์ของเราก็จะมีสัตว์ครบทุกสายพันธุ์ที่มีขายแล้ว อ๋อ แล้วก็สัตว์3สายพันธุ์นี้ ไก่ วัว แล้วก็แกะ เราไม่สามารถหาได้ตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนสังเกตตลอดหลายวันที่เราเล่นมาเนี่ย จะไม่เห็นสัตว์พวกนี้ตามธรรมชาติเลย วันนี้เหมืองที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาลงเหมือง เหมืองนี้นะคะ เราสามารถนำมาอัปเกรดอุปกรณ์ทำฟาร์มต่างๆของเราได้นะ ข้างในเนี่ยก็จะมี monster ด้วยนะคะ เป็น monster ลูกเจี๊ยบดำ ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ารักนะคะ แต่ว่าน้องมันโจมตีเรานะ ถึงจะไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ว่าออกไปแนวน่ารำคาญมากกว่าค่ะ แล้วในเหมืองก็ไม่มีบอกนะคะว่าเราลงมาถึงชั้นไหนแล้วบ้าง รู้ตัวอีกทีก็วันใหม่แล้ว เราไม่รู้นะคะว่าต้องออกยังไงอ่ะ มันไม่มีทางออกเลย ก็เลยต้องขึ้นบันไดไปทีละขั้น เสียเวลาแล้วก็เวียนหัวสุดๆไปเลย กว่าจะขึ้นมาถึงบนสุดก็ปาไปเที่ยงแล้ว เรามาหาคุณแบรนดอน ดูว่าเขาขายอะไรบ้าง แต่ดูไปดูมาเราไม่น่าจะได้ใช้นะคะเนี่ย เราว่าเราก็ไปนานอยู่นะ แต่ว่ายูริฟยังทำได้แค่ฐานน้ำพุอยู่เลย ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการที่เราอยู่ไกลเกินไปด้วยไหม เรามาคาบกรรไกรเอาไว้ตัดขนแกะนะคะ ถ้าซื้อมันแพงมากเลยอะ ตั้ง1,000 กว่าบาทเนี่ย คาบเองประหยัดกว่าเยอะเลย วันที่ 23 ข้าวโพดล็อต2โตแล้วนะคะ เก็บไปก็แอบเสียดายที่โดนระเบิดไปนะคะเนี่ย วันนี้เราตั้งใจจะไปตัดไม้นะคะ ฟาร์มเก็บเอาไว้ ยามใช้จะได้ไม่ต้องวิ่งหา แวะสุ่มกาชาก่อนนอน ได้ของมาเต็มตัวเลยค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็เป็นของที่เราไม่รู้นะคะ ว่าจะเอาไปทำอะไรดี วันที่ 24 มะเขือเทศแสนรักของเราก็โตมาให้เก็บอีกแล้ว รดน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็แวะมาดูน้ำพุของท่านเทพธิดา ดูเหมือนจะยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่ายูริฟหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เราได้ยินเสียงแปะๆเหมือนคนเจ็บด้วยนะ ยูริฟคงไม่ได้จมอยู่ในน้ำพุหรอกใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าถึงจมก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่า NPC พวกนี้ไม่ตาย ถึงแม้ว่าจะตายแล้ว วันต่อมาพวกเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม จากพุ่มเบอร์รี่มีเยอะ เราก็เลยเอามาปลูกตรงทางเข้าบ้านค่ะ สวยดีนะ เก็บขายได้ด้วย แล้วก็เอา sapling ต้นไม้มาไล่ปลูกแถวหมู่บ้าน แบบนี้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยค่ะ วันที่ 25 หัวหอมโตแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงโตไม่พร้อมกัน เราแบ่งขายนิดหน่อย แล้วก็มาดูน้ำพุของท่านเทพธิดา ดูเหมือนว่าจะสร้างเสร็จแล้วนะคะ สวยเชียว เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็ตกแต่งทีหลังแล้วกันนะ เรามาดูสิ่งก่อสร้างต่อไป จากนี้มีแต่อันต้องใช้เงินเยอะๆแล้วนะคะ แต่ว่าเราตั้งใจจะสร้างคาเฟ่ก่อนนะ เขาจะได้มีเครื่องครัวมาทำอาหารขาย แล้วเราก็มาใช้เงินซื้อโต๊ะกดเฟอร์นิเจอร์ คือมันอยากใช้เงินนะคะ เราว่ามันก็โล่งเกินไป เรานำเม็ดแม่สีที่ซื้อมาใส่ลงไป แล้วก็เริ่มกดเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่ง เริ่มจากห้องนอนก่อน เปลี่ยนเป็นเตียงสีชมพูน่ารักแบบนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนหน้าต่างกับประตูด้วย ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็กดมาแล้วก็ขอใช้หน่อยแล้วกัน มีโต๊ะเครื่องแป้งสักหน่อย ดูมีอะไรขึ้นเยอะเลย วันที่ 26 เรามาเตรียมพื้นที่ข้างบ้านไว้สำหรับปลูกต้นกระบองเพชรนะคะ เรานึกว่ามันคราฟเม็ดสีได้นะ แต่จริงๆคือคราฟไม่ได้ แต่ว่าสามารถนำต้นกระบองเพชรมาคราฟเป็นของกินได้นะคะ ถือว่าดีเลย แต่เราค่อนข้างเสียเวลาไปกับการทำตรงนี้มากๆเลยค่ะ วันที่ 27 วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ต้องรดน้ำ จะมาดูแลสัตว์สักหน่อย แต่ก็เจอแขกไม่ได้รับเชิญ แหม อยู่กันคนละมุมเลยนะ เราเกือบตายค่ะ จะบ้า แบบนี้ไม่ได้การ ต้องไล่ปักไฟค่ะ เราไม่อยากเจอแขกรับเชิญแบบนี้ทุกวันนะคะ วันที่ 28 เรานำวัตถุดิบมาซื้อปูปิ้นร้านคาเฟ่กับยูรีฟ ก็จะได้ทำอาหารแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลย วางเสร็จก็นำพุ่มเบอร์รี่มาวางเป็นกำแพงทางเดินคอกสัตว์ต่อ เราว่ามันสวยดีนะคะ แต่ก็แอบรู้สึกแปลกๆนิดหน่อย วันที่ 29 วันก่อนเราไปตัดไม้สีชมพูมานะคะ ก็เลยได้เบอร์รี่สีส้มมาปลูกด้วย พอมาวางสีมันไม่กลมกลืนเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น วันนี้เราก็งุนง่านอยู่กับรั้วทางเดินสัตว์ต่อค่ะ ทำทำแก้แก้ก็จะถูกใจก็นานเลย พอเสร็จก็เอา sapling ต้นไม้มาปลูก มีหลายสายพันธุ์หน่อย สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ใกล้หมดฤดูร้อนแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้บัวรดน้ำแล้วค่ะ เลยนำไปอัปเกรดจะได้รดทีละ3ช่อง จากนั้นเราก็มาเก็บผลผลิตกระบองเพชร แล้วก็นำมาคราฟเป็นอาหารไว้กิน แล้วเราก็มาขยายบ้านค่ะ บ้านเราอยากได้ห้องครัวกับห้องเก็บของเพิ่ม ก็เลยมาล็อกกำแพงข้างบันไดออก แล้วก็ขยายให้เท่ากับตัวบันไดเลย แล้วอะไรดลใจเราไม่รู้นะคะ เราเลือกขุดกล่องออกแล้วค่อยเก็บใส่กล่องทีหลัง แต่บอกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรู้ซึ้งของการทำแบบนี้ เนื่องจากเรายังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะทำแบบไหนดี ก็เลยพักเอาไว้ก่อน มาดูคาเฟ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ เข้าไปทักทายประชาชนใหม่อย่างเป็นมิตร พร้อมเก็บภาษีที่ดินเป็นสิ่งของอาหารที่อยู่ในบ้าน แล้วก็มาเก็บผลผลิตดูแลฟาร์มหาเงินเลี้ยงชีพ จากนั้นก็มาทำบ้านต่อค่ะ เราตั้งใจจะทำห้องเก็บของเอาไว้ใต้ดินนะคะ ก็เลยขุดลงไปอีก ทำเป็นห้องเล็กๆก็พอค่ะ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานเลย เราจะใช้บันไดลิงในการเข้าออกนะคะ จะได้ไม่กินพื้นที่มาก ว่าแต่ทำไมเขาถึงเรียกบันไดลิงนะ เพราะว่าเอาไว้ปีนป่ายเหมือนลิงเหรอ แล้วเราก็เอาแท็บดอมาปิดปากเข้าเอาไว้ค่ะ จะได้รู้ เสร็จแล้วก็มาย้ายของ แต่ด้วยความที่เราขุดกล่องมาแล้วของก็ตก ใช้เวลาเก็บนานเลย ก็เลยทำให้ของของเรามันรีสปอนไปต่อหน้าต่อตาเราเลยค่ะ เสียดายสุดๆ แต่ว่าถ้าเสียดายสุดๆก็คงจะเป็นเหล็กค่ะ จากที่จะมีไว้ใช้ไปทั้งชาติตอนนี้หายไปหมดเลยอะ แล้วก็คงเป็นพวกพืชผักที่เราเตรียมเอาไว้ขายด้วย แต่ไม่รู้นะคะ สงสัยเราคงเริ่มชินกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วมั้ง ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรค่ะ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ ของก็ไม่ได้หายากอะไร อีกอย่างมันเป็นเพราะความสะเพร่าของเราเองด้วยนะ วันที่2ของฤดูใบไม้ผลิ ลมหนาวเริ่มพัดเข้ามาแล้ว ยามเช้าของท้องฟ้าก็ยังมืดมิดเหมือนตอนกลางคืน ส่วนยามเย็นก็มืดเร็วกว่าปกติด้วย เราตั้งใจจะทำห้องครัวเป็นแบบพื้นต่างระดับนะคะ เนื่องจากไม่มีแบบในหัวเลย ก็เลยต้องทำแก้ๆ เอาแค่พอใช้ได้ก็พอ ไม่ต้องสวยเวอร์วัง เสร็จแล้วก็มาซื้อเมล็ดพันธุ์ฤดูใหม่ เอาอย่างละ5ก็พอนะคะ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย แล้วก็มาเอาบัวรดน้ำคืนจากลุงแดน มาซื้ออุปกรณ์ใหม่ด้วย เนื่องจากว่าของที่รีสปอนไปเป็นอุปกรณ์ของเราด้วยค่ะ ก่อนทำอะไรก็แวะมาดูแลสัตว์ก่อน ขอสารภาพเลยนะคะ ระหว่างขยายบ้านเนี่ย เราไม่ได้เข้ามาดูแลน้องๆเลย รู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มลบพืชฤดูที่แล้วออกค่ะ ต้นกาชาเนี่ย เราจะเอาออกเลยนะคะ คือเราไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แล้วก็ล็อตที่เราเก็บมานั้นก็หายไปพร้อมกับเพื่อนๆ เราใช้เวลาทำสวนนานมากเลยค่ะ แต่ก็เป็นสวนผักฤดูแรกเลย ที่ทำออกมาแล้วค่อนข้างที่จะถูกใจเรามาก มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ เนื่องจากเราเอาบัวรดน้ำไปอัพมาแล้ว เวลารดน้ำก็เลยประหยัดเวลาไปนิดหน่อย แต่เนื่องจากมันเป็นต้นฤดูนะคะ กว่าจะทำสวนเสร็จก็ปาไปเกือบตีสองเลย เดินเดินคลำคลำทางขึ้นห้อง ดีนะไม่โดน creeper ระเบิดอีก วันที่3 เรามาซื้ออุปกรณ์ทำครัวกับเรียร่า แต่เนื่องจากเงินไม่พอ ก็เลยได้มาแค่บางอย่างนะคะ นำบันไดมาวางทางขึ้นจากห้องครัว แล้วก็นำอุปกรณ์ที่ซื้อมามาวางไว้ ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะ เปลี่ยนที่วางเตาอาจจะวางแปลกๆหน่อยนะคะ แล้วห้องครัวของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็มาขุดหาหินเพิ่ม เจอเหมืองก็เลยลงไปสำรวจ ได้เหล็กแล้วก็ทองมานิดหน่อย เนื่องจากแร่ของเราหายไปเกือบหมดเลย ก็เลยต้องตามหาเยอะเลยค่ะ วันที่4 วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ต้องเหนื่อยรดน้ำ เรานำไม้สแลบมาวางไม่ให้พุ่มเบอร์รี่ทางคอกสัตว์มาลามค่ะ เดี๋ยวจะไม่สวย แล้วก็มาฟาร์มไม้ยาวๆเลย วันที่5 เรามาซื้อเม็ดสีไว้กดเฟอร์นิเจอร์ ช่วงนี้ก็เริ่มตันๆแล้วค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี ก็เลยมาแต่งบ้านดีกว่า เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เราขอเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นด้วย วันที่6 เราทำกิจกรรมยามเช้าเสร็จก็มาซื้อสูตรอาหารใหม่ แล้วก็มาออกเดินทางสำรวจค่ะ อยากเจอพวกสิ่งก่อสร้างใหม่ๆ เดินมาสักพักก็เจอเข้ากับสิ่งก่อสร้างแปลกๆ ที่เหมือนโดนไฟเผา ลองสำรวจดูแล้วนะคะ ไม่เจอของอะไร ก็เลยออกเดินทางต่อ แล้วเราก็มาเจอเข้ากับหมู่บ้านค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นหมู่บ้านร้างนะคะ เพราะว่ามันมีใยแมงมุมอะ แต่มันมีคนอยู่นะคะ เราเลือกไปสำรวจสิ่งก่อสร้างอันใหญ่ๆที่เห็นก่อน มีอาหารเยอะแยะมากมายเลย มีหลายชั้นด้วย คิดว่าน่าจะเป็นโรงแรมนะคะ เพราะว่ามีห้องนอนหลายห้อง พอเก็บของหมดก็มาเจอกับบ้านหลังนึง มีถ่านเยอะเลย เราลงมือขุด พอมืดก็ขอนอนพักที่โรงแรมให้หายเหนื่อย ตื่นเช้ามาวันที่ 7 ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่นะคะ พอมองออกไปก็เห็นซอมบี้กำลังไล่ NPC อยู่ จะลงไปช่วยแต่ว่าไม่น่าจะทันนะคะเนี่ย เราเดินสำรวจให้ทั่วเมือง พอไม่มีอะไรแล้วก็เริ่มออกเดินทางต่อ ไม่เจออะไรเลยนะคะ ก็เลยวาร์ปกลับบ้านก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้รดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวน้องเนี่ยจะไม่พากันโต แต่ก่อนอื่นขอนำพืชผักอาหารที่ได้มามาขายก่อนนะ ตื่นมาวันหน้าคงจะรวยน่าดูเลย รดน้ำดูแลสัตว์เสร็จก็มาเก็บของแยกของแต่ละอย่างก่อนที่จะเข้านอน วันที่ 8 วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ เรามาซื้อฟางหญ้าเอาไว้ให้วัวกับแกะ แล้วก็มาออกเดินทางสำรวจต่อ เจอเข้ากับพีระมิด ค่อยๆขุดลงไปอย่างระมัดระวัง เราเบื่อเสียงตูมตามเต็มทนแล้วค่ะ เป็นไปได้ก็ไม่ขอได้ยินอีก ในกล่องไม่เจออะไรเป็นพิเศษนะคะ นอกจากเกาะและอานม้ากับหนังสือเอนชาน รูทของเสร็จก็เดินทางต่อ รอบนี้เราเจอเข้ากับหมู่บ้านทะเลทรายค่ะ ถือว่าโชคดีสุดๆไปเลย วันที่ 9 เราตื่นมาแล้วก็เริ่มสำรวจหมู่บ้าน รูทของเท่าที่รูทได้ เจอ NPC แปลกๆด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าหมู่บ้านนี้เขาจะเป็นโรคตาแดงกันนะคะเนี่ย เราไม่เคยเจอ NPC ตาแดงมาก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่เล่น Minecraft มา ถือว่านี่เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็หมู่บ้านนี้นะคะ ของค่อนข้างเยอะกว่าหมู่บ้านแรกที่เจออีกค่ะ เราต้องวาร์ปกลับบ้านมาเก็บของก่อน แล้วก็ค่อยกลับมารูทของใหม่อีกทีนึง วันที่ 10 เราออกเดินทางต่อนะคะ ก่อนออกก็มาดูแลฟาร์มเรียบร้อยแล้วด้วย แล้ววันนี้ก็ไม่เจออะไรเป็นพิเศษนะคะ นอกจากโครงกระดูกกับพีระมิด ข้างในก็มีแต่ขยะกับแผนที่อะไรสักอย่าง บอกเลยนะคะ เราใช้ไม่เป็นอะ เราวาร์ปกลับบ้าน เก็บของแล้วก็มาดูแผนที่ มันขึ้นแบบนี้ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร ใช้ยังไง คืองงๆเลยค่ะ วันที่ 11 วันนี้แครอท บีทรูท แล้วก็มันหวานของเราโตแล้วนะคะ ตัวมันหวานปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บได้เรื่อยๆเลย ถือว่าเป็นตัวทำเงินได้ดีเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เครื่องครัวเปิดขาย เลยแวะมาจัดสักหน่อย มาโละครัววางใหม่ จัดให้เป็นระเบียบง่ายต่อการหยิบจับมากขึ้น แล้วก็มาลองเอาผักที่ปลูกมาทำอาหารดูค่ะ แครอทเนี่ยสามารถเอามาทำได้แค่น้ำผักนะคะ ส่วนบีทรูทเราลองแล้วทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่ามันหวานเอาไปต้มได้นะคะ วันนี้ก็เลยทำมันหวานต้มยาวๆเลย วันที่ 12 เรามาซื้อวัตถุดิบไว้ทำอาหารค่ะ ซื้อมานิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ แล้วก็มาลองทำอาหารดู ถือว่าใช้ได้เลย สูตรอาหารเราเอามาจากในเว็บมอดนะคะ เวลาทำมันไม่มีขึ้นในสมุดสูตรด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็คงลืมค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยขายได้เท่าไหร่ ก็เลยลองทำแต่ละอย่างหลายๆอย่างดู แต่ว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะกับการทำอาหาร วันที่ 13 ฝนก็ยังตกเหมือนเคย เพิ่มเติมคือวันนี้มะเขือม่วงโตสักที วันนี้เราก็เลยทำมะเขือม่วงทอดกับมันหวานต้มทั้งวันเลยค่ะ วันที่ 14 เนื่องจากอยู่ในห้องครัวมานาน ก็เลยหนีห้องครัวออกมาสำรวจโลกต่อค่ะ แวะตีหมูหาอาหารสักหน่อย เดินมาจนเย็นก็เจอกับสิ่งก่อสร้างแปลกๆ ปักเอาไว้ก่อนนะคะ ดึกแล้วยังไม่อยากบวกเท่าไหร่ วันที่ 15 เก็บมันหวานเสร็จก็มาสำรวจสิ่งก่อสร้างที่เจอเมื่อวาน แต่ไม่เจออะไรเลยนะคะ ก็เลยเดินทางต่อ แล้วก็เดินมาเจอกับอะไรแปลกๆ ใหญ่มากเลย มีฐานเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีเตียงด้วย แต่ว่าไม่เจออะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ เรามาสำรวจห้องห้องหนึ่ง ในกล่องมีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ เราลองอ่านแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เลยไม่สามารถแปลให้ท่านผู้ชมฟังได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ท่านผู้ชมอ่านกันแทนนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมนะคะ ถึงจะรู้เรื่องแค่บางประโยค แต่ก็ทำเอาเราขนลุกอยู่ค่ะ เราเก็บหนังสือไว้ก่อน แล้วก็มาสำรวจที่อื่นต่อ แต่เนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะคะ แล้วเราก็กลัวผีหลอกค่ะ ก็เลยรีบนอนก่อน เหลืออีกแค่ 2 EP ก็จะจบแล้วนะคะ 2 EP ที่เหลือเราก็จะเร่งทำให้เร็วหน่อยค่ะ เนื่องจากว่าอยากจะลงให้เสร็จภายในเดือนนี้เลย สำหรับใครที่ไม่อยากพลาด 2 EP ที่เหลือก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย